สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะคราวนี้มา cast เกมจริงๆจะสั่งกังทีพระผ่าสิมาเล่น Sonic Generation นะฮะวันนี้จะขอแนะนำ mod Sonic Generation ตัวหนึ่งอยากร่วม mod นี้คือตัวอะไรต้องติดตามไปเอานะ นี่ครับ Planet Whips จาก Sonic Color นะฮะ เราจะเริ่มตั้งแต่ด่านแรก ขอแนะนำว่า เป็น port จาก Sonic Color นะฮะแต่ไม่รู้ว่าเขา port ถูกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้กันเพราะผมไม่เคยเล่น Sonic Runner มาก่อนนะฮะ เอามาเล่นด่านแรกกันเลยนะยังไม่สนแล้วเราไม่พูดพร่ำทำละครทำเพลงนะฮะ ดนตรีก็แสนเพราะเหลือเกินพุ่งละกดพุ่งไปดิดีมาก พุ่งไปแล้วบุกดิบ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  ดิบงานนี้มีแหลกงานนี้มีแหลกเยอะ ตกอยู่25 เฟรม โอ้ยร่วงร่วงจม ตกน้ำไปแล้วว่ายน้ำไม่สนุกนะโซนิก ยังไม่อยากว่ายเฟย ดิบดิบดิบ แม่งดิบอย่างกับรถเลย รู้ไตเฟย เฮ้ยล่วงจมน้ำ อีกแล้ว เอ้ยพุ่งไป ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมาไม่ใช่ละ หยิบต่อไป เอียดพุ่ง อันนี้ไม่ประมาทเฟ้ย หมุนควงสวัสดโอ้ ร็อกเก็ตอัพ โอ้ยติดติดติดไม่เอาไม่ติด โอ้พุ่งแล้วเฮ้อเมื่อกี้เห็นเหรียญแดง เมื่อกี้เห็นเหรียญแดงช่างปลาไหลพุ่ง พุ่งเหลาลงละ ไปละก้า ไปไหนว่า เด้งดีมีแหงอีกแล้ว อู้ติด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  ติด พุ่ง อะไรมาขวางต้องกดสวิช โอ้โห โอ้ยเหมาะไกลเว้ยมองไม่ถนัด ขึ้นไปก่อนฮึบ checkpoint ในที่สุด อมตะเฟ้ย โอ้ พุ่งดีมีแหงละ โอ้ยาวไปไหม อีหล่อมนี่กูเกลียดที่สุดเลย เพื่อดาวแดงเสร็จหนึ่งดอก พุ่งไป ไอ้นี่นี่มัน โอ้พุ่งทะยานฟ้าไปแล้ว เอะอะไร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 ล่วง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 เลยล่วงเลยฮะ ล่วงเลยงานนี้เวฟ เฮ้ยเฮ้ย มีช่องเยอะแยะไม่ล่วงมาล่วงเหว พุ่งพุ่งด้วยพุ่งพุ่งละ ล็อกเก็ต เหินฟ้า เฮ้อผ่านสักทีโอ้โห จุกอกเลย แม่งยากมากๆ ในดาวแดงหนึ่งดอกโอ้นี่ ฮะ เรามาวัดกันตรงนี้ดีกว่า ด่านสอง ถุงมือเซ็ตเรียบร้อยพุ่งไป มีบันไดขึ้นมา มีบันไดเวฟ ลอยขึ้นไปกดสวิตช์ โอ้โห แวน ขึ้นมาขึ้นมา ชน นี่มันสแลมเมอร์ชัดๆ โอ้โหพุ่งไวไวอีกแล้วไวอีกแล้ว โอ้ยเจ็บจุงเบย เฮ้อ ใหญ่ใหญ่ ลอยคว้างลอยคว้าง สไลด์ปืน ก็เทซะไม่มี ไม่ด่านนี้ผ่านเอาง่ายๆปะ ไปแอค3ทันทีให้ว่องให้ไว นะฮะ ก็ เตรียมพุ่ง เอาละตรงนี้มันยากมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร่วงจมน้ำร่วงไปแล้ว เฮ้ยยับยุบไปซ้ายไปขวาโดน ลงมาข้างล่างดีแล้วพุ่งแหลก แหลกช่างมันไม่สน ดีบดิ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 บเฮ้ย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  เยอะเยอะเยอะเกินไปละ เอ ปุ่มนี้มันทำงานแปลกไงชอบกล แวบแวบ โอ้โอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้มันเกือบโดนหัว เอ๊ปุ่มนี้ทำงานยังไงหนอ แวบลงมาด้านล่าง ใครขวางปุ่มฟะ เฮ้ยกลับมาก่อนเฮ้ยเสียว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  เสียวใจจริงๆไม่ใช่ละ เฮ้อผ่านจนได้ผ่านไปได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ มาไล่ทีละแอคไปเลยดีกว่า เสียงนี่ช่าง แอค4นะฮะท่านผู้ชม อาจจะต้องพูดดังสักนิดนึง มะพร้าวน้ำหอม เฮ้ยไปพุ่งไปสี่ กลับเลย ส้มโอหวานหวานไม่เอา เฮ้ยดิบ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 เกือบตกเกือบตก โอ้พุ่งดี อยากกลับมาเนี่ย โอ้โห ลอยละลิ้ว โอ้ยขาชาละ เฮ้ยอย่าล่วงอย่าล่วงเม่น ฮะ แม่งร่วงไปได้ เอาอีกแล้ว เล็ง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  ดูหน้าข้าพเจ้า และก็ล่วงอีกแล้ว ดีนะมอดนี้มีชีวิตเผื่อให้ เขาคงรู้แหละ ว่า เราอาจจะชีวิตหมดก่อนก็เป็นได้ รอคอย ช้าๆได้พาเล่มงามแต่คงไม่ใช้ไม่ได้กับโซนิกแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คืนมาละปลอดภัยละ <laughs> Checkpoint ปลอดภัยแล้ว rocket พุ่งแล้วโว้หมุนจะคว้างติ้วเลย ในขณะนี้เราเจอเม็ดแล้ว ช้าช้าได้พระเล่มงาม ตามสูตร ใช้เวลาไป2นาที9วินาทีนะฮะ Perfect Clear แต่ตายหลายรอบเลยได้แค่ A นะฮะ ไป Act ต่อไป Act 5โอ้โห จัดถุงมือตลอดเนี่ยเท่าที่สังเกต มันคือ โอ้ยโดนน้ำทุเรียนโอ้ เอาอีกแล้ว พุ่งเลยฟิว โอ้ยโอ้ยน้ำโอ้ยตายเลยฮะ สั่งงั้น พุ่งไปเลย งานนี้มีแหลก checkpoint เลยเรียบร้อย ดาวแดงดาวแดงไม่สนละ และก็เจออีลอมนี่อีกแล้ว สไลด์เลย จำไว้ไอ้ตัว อ๋อแล้วเราก็ผ่านด่านนี้ภายในเวลา39วินาทีนะฮะว่องไวไปวันไวปานวอก <laughs> นะ เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ act สุดท้ายนะฮะ มาดู act สุดท้ายนะ ยากอัศจรรย์ นะฮะ เราอยู่บน grinding rail เหินฟ้าแล้วใช้ทางลัด ปึ้ง รีบเว้ย ลงรู แมวแล้วเจอทางสามแพร่งซึ่งไม่อยากเจอเลย ปุปักปุปัก แมปชนี้ช่างงดงาม หรือขนานับเกือบตกอีกแล้ว เราไม่ควรตกในแมปนี้ เพราะถ้าตกเราจะไม่ได้ S อ่ะเฮ้ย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  โดนบล็อกอ่ะ บูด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 ร่วงสั่งงั้น จำได้ละตรงนี้กูเกลียดมากเลย เอาละซึ่งแน่นอนช้าช้าได้พาเล่มงามแต่ไม่อยากช้าไปกว่านี้นะเชื่อข้าพเจ้าสิ แล้วก็เจอไอเวนนี่ เอา pickaxe มารอเราแล้ว ไม่อยากรอแล้วเฟ้ย ลงมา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 เลย ลงมาจะไปสอยถึงที่ เอ๊ะอะไรหนอ โอ้โหพุ่งดีมีแหกโอ้โห แม่ง พระเจ้า กดสวิตช์ รอแท่นมา พอแท่นมาเราก็ขึ้นไปแบบเราก็ขึ้นไปเฮ้ยตกอะไรฟะ แวบเฮ้ยเอาแกเอาแกเอาแก เมื่อกี้ตูทำอะไร งงกับตัวเองมาก จะบูทำเพื่อ คือ ไม่อยากจะโชว์เท่นะแบบเมื่อกี้ตูบูทำใหม่ เหยียด เสียวเสียว เฮินฟ้าเอาอีกแล้ว เฮ้ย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 ร่วงเอาอีกแล้ว แล้วมันก็สไลด์ ปืน หยิบ rocket เบิร์นฟ้าพุ่งไปแล้ว เดาเอาน่าจะประมาณนี้เฮ้ย และเราก็ผ่านครบทุก act แล้วเรียบร้อยครับ mod นี้ perfect clear ด้วยเงาะ เป็นยังไงนะครับ ให้ตายสิ กว่าจะผ่านครบทุก act ใน mod นี้ได้นะครับ ชื่อ mod ว่าPlanet Whip All in One นะฮะ อ๋อเนี่ยจะมี 6 act ให้เราได้เล่นกันนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะ มาแค่นี้เลยสวัสดีครับ